สวัสดีครับ เอฟ ซี นตีมีดเดินป่าครับ วันนี้อยู่กับนตีในช่องหลักนะครับ มีมีดเหน็บปลายบัวครับ หรือว่ามีดเหน็บเลหวังครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบรถสิบล้อครับ เป็นผลงานตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ตี ตั้งแต่ตัดเหล็กเลยดีกว่าครับ ตัดเหล็กขึ้นรูปแล้วก็ กลายเป็นมีดสำเร็จรูปนี้นะครับ ก็เป็นผลงานของช่างยันนะครับ ยันแหนบแท้ ราคาเดิมครับ ราคา สี่ร้อย บาท ช่วงก่อนตอนที่ ประมาณต้นปีหรือปลายปีที่แล้วครับลดราคาเหลือ สามร้อยห้าสิบ ครับ แต่ตอนนี้ครับราคาขยับขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ สี่ร้อย บาทครับ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ใหญ่มาก คุ้มค่าครับ สิบสอง นิ้วนี่ใช้งานหนักได้สบายเลยครับ ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วครับ สันหนาอยู่ที่ หก มิลครับ หก มิลเกือบเกือบเจ็ดครับ อ่ะเล่มนี้ เจ็ด มิลครับเห็นไหมครับ สันจะอยู่ที่ หกถึงเจ็ด มิลดีกว่าครับ ใหญ่จริงๆ บอกไว้ก่อนว่าชุดนี้ช่างยันตัดเหล็กมาผิดครับ แกจำขนาดเหล็กผิด แกเลยตัดเหล็กแบบชิ้นใหญ่เกินไปพอตัดเหล็กใหญ่เกินไปทุบๆออกมา มันเลยได้มีดใหญ่นะครับนี่ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำครับ ปลอกคอกันวาไนท์ใส่ด้ามด้วยคลั่งครับ แล้วก็ ด้ามเป็นด้ามไม้เนื้อแข็งเป็นด้ามใหญ่นะ เป็นด้านเจ็ดนิ้วอ้วน เจ็ดนิ้วอ้วนๆเลย ใครต้องการมีดใช้งานการเกษตรนะครับ มีใช้งานทั่วไปมีใช้งานหนักนะครับ ไม่ผมไม่ไผ่ฟันได้หมดนะครับ สนใจทักทายมาได้เลยครับ ในราคาที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ใครสนใจทักทายมาได้ครับ รับประกันว่าดีแบบนี้แน่นอนครับ สวัสดีครับ